วันนี้ขอบคุณนะฮะสำหรับ Hashi URD นะฮะตัวนี้เนี่ยเคลือบกระเพาะนะครับแล้วก็รวมวัตถุดิบจากธรรมชาติแค่ชงตอนเช้าแล้วก็ดื่มจะไปเคลือบกระเพาะนะฮะทำให้คุณแบบดูแลเรื่องกระเพาะของคุณได้กระเพาะอ่อนแอก็ไม่ดี
ทำงานกลางคืนแล้วก็นอนดึกกินข้าวดึกส้มตำข้าวเหนียวน้ำตกกินอาหารที่มันย่อยยากนะครับตีสามตีสี่ตีห้า
ที่เรากินอาหารเผ็ดๆพวกนั้นอะเราก็จะแสบร้อนท้องขึ้นมา
มันแสบแสบตรงนี้แน่นตรงหัวใจเนี่ย
มันก็ส่งผลกับชีวิตประจำวันของเรา ตอนนั่งทำงานอะไรเงี้ยก็แสบท้อง
ปวดตรงนี้นะครับปวดหนักมากเลยครับขยับก็ไม่ได้เราก็กลัวว่าเราเป็นอะไร
พี่หนุ่มกรรชัยอะไรเงี้ยเขากินผลิตภัณฑ์ ยู อาร์ ดี
ต้องบอกแบบนี้ครับว่า ยู อาร์ ดี ตัวใหม่เนี้มันช่วยสมานแผลนะครับฟื้นฟูแผลที่อักเสบระคายเคืองกระเพาะอาหารเคลือบกระเพาะอาหารลดแสบร้อนตั้งแต่ลำคอหลอดอาหารกระเพาะอาหาร
ยู อาร์ ดี ก็ทานก่อนอาหารเช้าหนึ่งชั่วโมง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลย คือย่อยง่ายขึ้นหายแสบก็เลยทานมาตลอด
ตอนนี้ก็ดีขึ้นเพราะไอ้ตัวนี้เลยครับช่วยสมานแผลในกระเพาะคือไอ้ตัวเจ็บเนี่ยไม่มีแล้วตอนนี้
แสบร้อนในท้องก็ดีขึ้นถึงขั้นว่าหายไปเลย
มาเจอ ยู อาร์ ดี เม็ดแรกที่ลงไปรู้สึกเลยว่ามันสบายท้อง
ตัวนี้นะครับนี่ก็ช่วยขับลมนะครับ